สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ครอบครัวแม่ออกพ่อเปียกนะครับผม วันเนี้ยเราก็ได้กลับมาจากไอ้ที่ขายของจาก ตลาดน้อย ตลาดน้ำไทรน้อยวัดไทรใหญ่แล้วเนาะ นี่เราจะมีเรื่องอะไรเล่าให้ฟัง ก็คือว่า วันเนี้ยที่ตลาดน้ำวัดไทรน้อย วัดไทรใหญ่เราเนี่ยฝนตกแรงมาก แล้วก็มี กระรอกเนาะกระรอกที่เขาตกลงมาจากต้นไม้เนาะตอนแรกเราว่าจะเอาเขามาเลี้ยงอะเนาะ แต่นี่เราก็ลองดูว่าจะทำยังไงวะเราก็เห็นพ่อกับแม่เขาเนี่ย วิ่งแบบว่ากระวนกระวายอยู่บนต้นไม้เนี่ยเราก็เลยเอาไปไว้บนหลังคา ไปไว้บนหลังคาตอนนี้ ดูดิว่าเขาจะมาเอาไปได้ไหมเพราะว่าตัว พ่อแม่เขาก็วิ่งแบบ ก็น่าสงสารนะเนาะตอนแรกว่าจะเอามาเลี้ยงแต่แล้วลองไปวางไว้บนหลังคาว่า แล้วก็เปิดเสียงโทรศัพท์ให้เขา ว่าให้เขามาเอาลูกเขานะว่าตอนนี้เราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะเอาไปได้ยังไงเนาะ แต่ตอนนี้คุณเชื่อไหม เขาสามารถเอาไปได้ แต่ตอนนี้ก็เป็นครั้งแรกตอนนี้ก็ขณะผมอายุกลางคนก็60กว่าละ เป็นครั้งแรกที่เคยเห็น คลิปเนี้ยผมต้องการให้เพื่อนๆนะ ให้ได้ดูให้จบคลิปแล้วคุณจะรู้ว่ากระรอกเนี่ยเขาลูกเขาหนีไปได้ยังไงแล้วเขาขึ้นไปได้ยังไง มันไม่ใช่แต่ว่าง่ายๆที่เราจะเห็นเนาะ ก็คือว่า ดูแล้วกัน ดูให้จบ แล้วก็ว่าน้องกระรอกเขาจะเอาลูกเขาไปแบบไหนเราอะไรยังไงเราก็พยายามก็คือว่าผมถ่ายทำก็เกือบ ร่วม2 ชั่วโมงแต่ตอนนี้เราจะตัดแต่ช็อตเด็ดมาก็เหลือไม่กี่นาทีเนาะ ก็คืออยากให้เพื่อนได้ดูว่า สัตว์น่ะ ขนาดเขาอยู่งั้นเขายังรักลูกเขาอะเห็นลูกเขาตกมาจากต้นไม้เขาพยายามมองพยายามมอง ตอนนี้เราก็กลัวแบบว่า ลูกเขาตายลูกเขาเสียชีวิตเนาะ หรือยังไงเราก็เอาจะมาเลี้ยงเสร็จเราได้ปล่อย แต่ตอนเนี้ยเราก็ลองไปวางไว้บนหลังคาแต่ตอนนี้ สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น โดยที่เราไม่เชื่อว่าเขาสามารถ ทำได้ว่าเขาสามารถเอาลูกเขาไปได้ ให้เพื่อนๆดูให้จบคลิปแล้วเพื่อนๆได้รู้ว่ากระรอกเขาเอาลูกเขาไปได้ยังไงนะ จะได้รู้อย่างเงี้ยนะครับผม โอเคครับ ติดตามดูคลิปที่เราถ่ายทำมานะครับผม
ลูกจะมาเอาไม่มาเอา มาเอา
ถ้ามันไม่ลงมาเอาเดี๋ยวตายด้วยน่ะ แม่มันไม่เห็นมั้ง มันหาลูกมันใหญ่เลยอ่ะ ตัวเล็กเหรอพี่แจ๊บตัวเล็ก หาลูกมันใหญ่เลยนะ รังมันหล่นมาเหรอ
สวยซะด้วยนะพี่เปียกนะแม่มันสวย
แม่ก็มองมาเนี่ย มันลงมาแล้วล่ะ
เย็บอย่างว่าลงด้วยนะ
ได้ แล้วอยากให้พี่เป๊กใส่กล่องไปเลี้ยงเลย
พี่แจ๊บ
ได้อะไรจึง
มันมามองหาลูกมันตรงนี้
จะข้ามไปเหมือนแมวเลย ก็เอาไป
มันมองตรงนี้มันมาหลบตรงนี้มันมองตรงนี้ ถ้ารังนี้ไปรวมมันก็มันจะเห็น เมื่อกี้มันมามองรังมันเนี่ย
มันยังไม่มั่นใจไง
ได้ทำไมของเราวันนี้ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยนะวันนี้พี่เจี๊ยบยกประโยชน์ให้เพราะว่าพี่เจี๊ยบทำ อร่อย เรายกประโยชน์ให้
จิ้มเลยไอ้จิ้มก่อน
กินออก ไม่ต้องหรอก ซื้อมาแล้วเนี่ย
กับข้าวเต็มโต๊ะเลยแมว คนกินกับข้าวก็ไม่อยู่ไอ้พงไอ้เบียร์
อ๋อพี่เชษฐ์พี่เชษฐ์ พี่เชษฐ์ไม่ต้องห่วงเลยข้าไปละ
ตอนนี้น้องลงมาแล้วนะลงจากต้นไม้ตอนนี้น้องคาบลูกขึ้นไปดูการคาบลูกผมยังงงอยู่เขาคาบลูกขึ้นไปแบบนี้เลย
เจ๋งเราข้าไปละ ข้าไปละ
ไอ้ตรงเนี้ยก็คือการที่เราจับปลาขึ้นมาเนาะ ก็คือเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นคลิปต่อไปเนาะที่ว่าเราหาปลาในคลองเอา อะไรความตะข่ายไปดักว่าจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกด้วยนะครับผม
แต่ตรงนู้นมันเป็นคอกไง
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม
เออ ปลาได้ 10-20 ตัวที่ตก เออออก ว่า ไอ้ที่ตกหนักช่วงแรกอะ ช่วงกระชังเลยออก ได้
แป๊กมาแล้ว